I don't believe in love. Hey, hey. If I want something, I got it. Hey, hey. Oh, baby, I don't need love me. Hey, hey.
สวัสดีครับ ก็เป็นไงบ้างล่ะครับสำหรับผลการแข่งขันนะครับเจลีกในวันนี้ ซึ่งสำหรับนะครับฟรอนตาเล่เนี่ยแพ้ในบ้านเป็นสกอร์ 4-1 นะครับให้กับเซเรโซโอซาก้าซึ่งเกมนี้เนี่ยกองหลังของคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยเสียบอลง่ายมากนะครับถึงแม้จะมีการครองบอลที่สูงถึง 72% ก็ตามนะครับแต่วันนี้เนี่ยโอซาก้าเนี่ยทำการบ้านมันดีมากนะครับโอกาสยิงของโอซาก้าเนี่ยมากกว่าฟรอนตาเล่เสียอีกนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเซเรโซโอซาก้าก็ยิงเข้ากรอบไป 7 ครั้งนะครับและเป็นประตูถึง 4 ลูกนะครับจากการยิง 20 ครั้งนะครับ ซึ่งฟรอนตาเล่เนี่ยยิงไป 18 นะครับเข้ากรอบเพียง 4 ครั้งเองนะครับและสำหรับฟอร์มของชนาธิปในเกมนี้นะครับก็โชว์ฟอร์มไม่ออกเลยนะครับทำให้ต้องถูกเปลี่ยนตัวนะครับหลังจากที่จบครึ่งแรกไปนะครับและเรามาฟังคอมเมนต์บางส่วนของชาวญี่ปุ่นกันครับว่าเขามีความรู้สึกกันอย่างไรนะครับก็อย่างท่านนี้เนี่ยก็มากล่าวไว้ว่า ฉันคิดว่าควรหยุดใช้ชนาธิปไปก่อนนะ ต่อไปครับ ดูเหมือนว่าคาวาซากิจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากมากจนถึงตอนนี้ และในเมนต่อไปนะครับมีชาวญี่ปุ่นมาแสดงความรู้สึกไว้ว่าการขยายตัวในต่างประเทศสำหรับการพัฒนาของเจลีกคืออะไร การพัฒนาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหรอ แล้วคุณมาที่นี่หลังจากที่ได้เงินมามากมายชนะ และอะไรคือเหตุผลที่เราควรใช้เขาต่อไป นี่ไม่ควรเป็นคำเหยียดเชื้อชาตินะ เมนต่อไปครับฟรอนตาเล่รู้สึกเหมือนกับการต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวของมาซินโย ก็ในเกมนี้นะครับก็มาซินโยสามารถทำประตูได้1ประตูนะครับ เมนต่อไปครับถ้าไม่ใช่สำหรับจุงซยองคงโดนไม่ต่ำกว่า6ประตูไปแล้วก็หมายถึงผู้รักษาประตูของฟรอนตาเล่นะครับเมนต่อไปครับจังหวะเกิดขึ้นจากความผิดพลาดในการส่งลูกการจ่ายผิดและการรุกและการป้องกันของเซเรโซนั้นก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนักเตะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีนักและมีเพียงการส่งกลับเท่านั้นแต่มันก็เริ่มดีขึ้นในครึ่งหลังแต่มาช้าไปต่อไปครับเซเรโซนั้นเก่งเกินไปมันทำให้ฉันอัศจรรย์กับเกมนี้ เมนต่อไปครับโดยท่านนี้นะครับมากล่าวถึงชนาธิปไว้ว่าชนาธิปโปรดส่งกลับซัปโปโรตัวเขาเองก็เจ็บปวดเช่นกัน เมนต่อไปครับคงเป็นผลจากการความผิดพลาดในการใช้เงิน500ล้านเยนนะครับคอมเมนต์นี้นะครับน่าจะหมายถึงชนาธิปนะครับ เมนต่อไปครับ เกิดอะไรขึ้นอย่างที่เห็นวันนี้เซเรโซแข็งแกร่งคาวาซากิอ่อนแออย่างไรก็ตามคาวาซากิไม่แพ้ติดต่อกันหลายแมตช์แล้ว ดังนั้นผลการแข่งขันวันนี้เพียงอย่างเดียวนั้น ไม่ได้บอกว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตคาวาซากิทำผลงานใน ACL ให้ดีที่สุดในครั้งต่อไป เมนต่อไปครับเซเรโซนั้นดีแต่ฉันไม่คิดว่าฟรอนตาเล่ในปีนี้จะแข็งแกร่งที่สุดชนาธิปนั้นได้มาในราคาสูงเลยสงสัยว่ามันดีแล้วใช่ไหมเมนต่อไปครับ ไม่ใช่คาวาซากิจะแย่แต่เป็นครึ่งแรกที่เซเรโซนั้นสามารถคิดค้นและใช้มาตรการตอบโต้ได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน ต่อไปครับ ต่อให้0-4ก็ยังเชื่อในชัยชนะและปรบมือให้วันนี้มันน่าเสียดายแต่ฉันจะสนับสนุนคุณต่อไปมาชนะกันและขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่เซเรโซสำหรับวันนี้ต่อไปครับ นั่นเป็นเพราะผู้เล่นหลักหายไป ฉันสงสัยว่าแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับฟรอนตาเล่ก่อนหน้านี้หรือไม่ อย่างไรก็ตามผู้เล่นที่เหลืออาจมีเจตนาบางอย่างดังนั้นโปรดพยายามทำให้ดีที่สุด เมนต่อไปครับ ฉันคิดว่ามันโง่ที่จะปล่อยให้ผู้เล่นหลายคนนั้นออกไปหาความท้าทายในยุโรปเราสามารถทำทุกอย่างเพราะทีมมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธเว้นแต่จะได้เงินที่สมเหตุสมผล เมนต่อไปครับฟรอนตาเล่น่าทึ่งมากเพราะพวกเขาแข็งแกร่งแม้ว่าจะปล่อยผู้เล่นไปมากมายก็ตามเมนต่อไปครับไม่ต้องกังวล คาวาซากิไม่ได้อ่อนแอเซเรโซนั้นแข็งแกร่งเกินไป และไปกันที่นะครับคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นเมนต์สุดท้ายนะครับโดยชาวญี่ปุ่นท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่า นี่มันเป็นความพ่ายแพ้ที่แย่มาก และหลังจากนะครับที่ฟุตซอลไทยยิงถล่มบรูไนไป 13-0 นะครับในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนไปนะครับ เราไปฟังคอมเมนต์ชาวอาเซียนกันครับก็อย่างชาวมาเลเซียท่านนี้นะครับก็ได้มากล่าวว่า ไทยแลนด์ฟุตซอลนั้นระดับโลกฉันไม่มีอะไรจะพูดมากแล้ว เมนต่อไปครับทำได้ดีสู้ต่อไปทีมชาติบรูไนจากไทยแลนด์ เมนต่อไปครับ ไทยนั้นอยู่ในระดับโลกแล้ว ต่อไปครับยินดีด้วยอัศจรรย์ทีมชาติไทย คุณเป็นครูที่ดีสำหรับประเทศในอาเซียนอื่นๆจากอินโดนีเซีย เมนต่อไปครับ เวียดนามไม่สนใจฟุตซอลเท่าไหร่สิ่งนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก ต่อไปครับ ฉันคิดว่าประเทศไทยจะเป็นแชมป์แน่นอนจากเวียดนามต่อไปครับหวังว่าอินโดนีเซียจะเอาชนะไทยในรอบชิงชนะเลิศ เมนต่อไปครับโดยมีชาวเวียดนามนะครับมาคอมเมนต์ไว้ว่าขอแสดงความยินดีด้วยจากเวียดนาม ต่อไปครับ ว้าวขอให้โชคดีนะประเทศไทยจากมาเลเซีย ต่อไปครับโดยมีชาวกัมพูชานะครับมาเมนว่า บรูไนทำได้ดีแต่คุณไม่เคยปรับปรุงอะไรเลยจากกัมพูชา ต่อไปครับ มันก็แค่วันธรรมดาของเมืองไทยสำหรับฟุตซอล ก็เป็นนี่จากอินโดนะครับ ต่อไปครับ ทีมนี้เป็นตัวหลักตัวใหม่ของประเทศไทย เราไม่ใช่ทีม B หรือทีม C แค่ขาดสุภวุฒิไปก็เท่านั้นก็ไม่นี่จากคนไทยนะครับต่อไปครับอ๋อผมเห็นการต่อสู้ระหว่างไทยกับเวียดนามในคอมเมนต์อีกแล้ว อันที่จริงทีมฟุตซอลไทยและทีมฟุตซอลเวียดนามนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะ เมนต่อไปครับเรื่องนี้มันเกี่ยวกับการเคารพฝ่ายตรงข้ามแต่ในทัวร์นาเมนต์นี้ทีมไทยเปลี่ยนผู้เล่นไปเยอะมากแทนที่ทีมชุดใหญ่ทีมเก่าด้วยชุดผู้เล่นใหม่และมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับหลายประเทศในการคว้าแชมป์ฟุตซอล AFF ครั้งแรก เมนต่อไปครับ ไทยแข็งแกร่งจริงๆหวังว่าจะโค่นไทยได้ ก็ไม่ได้จากเวียดนามนะครับเมนต่อไปครับไม่ต้องเสียใจบรูไนมาเลเซียจะชนะไทยในนัดหน้ามาเลเซียจะสอนไทยเล่นฟุตซอล ก็ไม่ได้จากกัมพูชานะครับ แล้วก็มีคนไทยมาตอบกลับเมนนี้ว่าทำไมกัมพูชาไม่สอนเองล่ะ เมนต่อไปครับ ฉันหวังว่าปีนี้อินโดนีเซียจะเป็นแชมป์ในปีนี้นะ และไปที่เมนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวเวียดนามท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่า ขอแสดงความยินดีด้วยประเทศไทยจากเวียดนาม ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นและชาวอาเซียนนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับผลการแข่งขันทั้ง2แมตช์เลยครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ